เออได้แม่ไม้คนนี้เลือกปลาขึ้นโรงแรม ขึ้นโรงแรมเออมึงว่าคนดีๆจัดดวงมันช่วยกรอว่ากรอแก่ตาย จอยพอขึ้นมาอยู่โรงแรมจันทรามกูในเมืองพอตำตายก้าวได้ก้าวเข้มกับแม่ไม้เมียตู้มาได้เก็บริด เมียตู้ตึงมึงไม่รับเลยไม่รับมันรู้เลยหรือ มันน่าว่าเรายบมึงรับเออ มึงรับเออพอมันตู้มากูรับ
อยู่ไหนอะ
กูว่าขับรถโยอ้าว เมียเชื่อตายโอ้มันต้องเป็นเมียกูไม่เชื่อพืชขับรถพี่ละเอียดแป๊กให้รอยบูใจ มึงตำเพื่อกูเอาตัวจับไปเจอแกปัดลมมันนะ
อ่า
แกมาพอเมียตามตามไรอ่ะกูว่าขับรถโย ไปโชว์แกปัดลมเออ แต่เมียก็จะลาดเลย มันวางเลยไม้มาวางมันจักปือมันว่าเพื่อ มันว่า
ถ้าตันขับรถอยู่จริงนะตันเหยียบขึ้นเลยเลยที่
อ่าทีนี้ตายมาตายไหมตำเพื่อปืนบืดจ้องเลย
อ่า
อันเนอ เมียก็ไม่ยอมเลย
นายเหยียบกันเลย
ทีนี้โจ้ยเจยมือจ้ามจอด
อ่า
ดังเก๊ก อันเนอ ชาติเวทนาเวทนากว่าพี่เลยน้องเออ เฮ้ยอย่าบอกเบรกแล้วมึงว่าเออ ทีนี้มึงกัดเก็บเก็บแรงเออกว่าเก็บเก็บแล้วกูขับรถอยู่มันว่างไหมมาว่างมันไม่เรามันจำบูเรา อันเนอตรงใจเลยมันว่าเพื่อ
มันว่าถ้าตันขับรถอยู่จริงนายลองเลยบีบแตรออกเลยที่วะ
แม่เจ้น้อยทีนี้กูว่าอยู่ในโรงแรม ตดก็ไม่เหมือนเจ๊กัน อันเนอ มึงตำเพื่อทีนี้กันเมียใจบีบเจ๊กุยโบเจ๊เราลูกผู้ใจเฉยเป็นอันเอง มึงว่าเพื่อกูว่ารถติดไฟแดงบีบก็ตายนายจับตายออกแล้ว ว้ามันจะลาเลยบูอยู่ใจ ทีนี้ทีนี้กันเมีย มันก็ยังไม่จะวางแล้วอันเนอ เมียว่าเพื่อ
ตอนเดียวพอปนไฟแดงบีบนะ
ทีนี้ปนไฟแดงเพื่อจริงกินแล้วอันเนออยู่บนโรงแรมจันทร์ กูว่าเออคราวเดียวเท่ากันนั้น ทำเพื่อกูบอกแม่ไม้ว่าน้องรอปีก่อนปีลงปีบีบเจรถ ปลาหลังให้เมียกวางก่อน รถที่จอดจะหลังเออ แม่ไม้ว่า
อย่าไปนานนะ
เมียว่าใครอะ กูว่าวิทยุ กวางไอ้เบียมเออ ก่อนนี้ลงกูจูบแม่ไม้
เมียว่าทำไมได้
กูว่าเปิดจอกรังหมูเฮ้า ฉลาดกลั้นออกมาเบลอไหมปล่อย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 อย่ามัวดิ กันนี้กันนี้กูกับมึงว่าด้วยความที่แคบจังแม่ไม้จะเรียกว่าป้าก็นู่วินมาน้อยๆวิ่งลงมาปื้อเป่าลมมาปื้อจอยทำเครื่องรถเลย
อ่า
พอไปตึงจันหลัง มาตึงจันหลังไม่รีรอกูเปิดตู้แล้วบีบปักเดียว กุนมากันตั้งลาด จอยมาป้าก็นู่ลุดติดอยู่จันร่องนู้
อ่า
ด้วยความแคบแคบ กุนมากันตั้งลาดเลยมาจอยก็นึกว่ากูบีบแจมาแลกเฮ้ย ว่าประมูลกันก็กู ลำบากเออเรื่องลูกเรื่องเมียมน้อย เรื่องอยากกินไต เฮ้ได้เมียกี่คนก็ไม่เข้าใจไหน อ่าเนอ อันมึงว่าคนคนที่ได้ตุ่มเราไม่เข้าใจกันอ่าเนอรำคาญกับแม่ยาย ไม่ใช่รำคาญกับแม่ยายอย่างเดียวรำคาญนั่งใจบ้านกันนี่ ดังอีตาย น้อยนวลในอันนู้น
ว่าไง ทำไมในวัดสวนประดิษฐ์ส้วมเต็มอะ จะไปขี้ที่ไหนอะ กลับไปขี้มาเก๊า
รวยเลยนั่งใจอันเออ อย่าร้องน้อย ก็เด็กลงล่างลง เน่งพุดเน่งเน่ง เคยทำหน่อยวะ ตุยไล่ ลุงเตียงทำหน่อยเออรอยนั่นวะ อย่าร้องตลกแม่มึงไปเล่นเก่ง ค่อยร้องลูกเทวดาอันเออ อย่าร้องนุ้ย อยู่กันไม่เข้าใจเออกูอยากได้ไตลูกน่ารักแบบนี้อันเออไอ้รบกันใจนักหน้ากับเมียคนคนโบ มึงว่าได้เมียคนหนึ่งก็ไม่ใจยังสมบัติเลยแต่กูเอาประมาณน้ำ เอาประมาณน้ำเออเอาประมาณน้ำแล้วก็ดีใจดีอ๋อ จริงโยกองที่ยัง เวลานอนนอนปลอมกันสามคน ไอ้นี่กูนอนตรงนี้เมียนอนนั่นแม่ยายนอนตรงนี้ แต่แม่ยายกับเปรตไม่รู้แกอึ้งจ้าว่าปรือสวยลังที่แกรับดีแล้วนี่พอกูจี้กล้ากลัวเมียแกเอ้ยกันนะ <coughs> เอ้ยก็เอ้ยตั้งรับเลยต้องรอมตกใจนะอยู่ที่เดียวกันเออนอนแรกเดียวกันนี่ มึงว่าคืนนั้นกูกลำมุกเจ้าว่าให้ใจรินรินหัวหน้ารับแม่นแล้วฉันกลุ้นอยู่คลอคลอคลอ พ่อกูจี้กล้ากลัวเมีย
ตีตาได้เลยลูก
กูว่าไม่ใจกันทีไหมเออเอ้า ใจตกใจเลยกู แกตามมาที่เต่าได้ใจลงทัดยางอ๋อ กูว่าที่เนี่ยแม่ยายลงทัดยางแล้วว่างไปกูต้องให้นัดกับเมียคืนนี้อ่าเนื้อในในก็ได้กันนานเลยไม่ได้ไม่ได้ใจกันทีอ๋อ พ่อแม่ยายลงจากบ้านมึงว่ากูว่าต้องไปพ้นแล้ว เด้เหมือนกับแกเกรงซอยไปรบกับกังกกในเครือกโบกอยู่ปักเต้าหลัก ไปนั่งตอกกังกกแล้วด่ากันอยู่ปักตื้อ
ไอ้ขางกอกเปรตไอ้ขางกอกจัววะ ไม่รู้จักเกรงใจคนใหญ่คนแก่มาเอากันในเครือกู
อันแกด่ามึงว่าด่ากังกกครับ ถ้าแกด่ากังกกแต่เต็งกูนเออ พ่อเตะกังกกออกเสร็จแล้วคนข้างบ้านก็ติวบัด ซอยเบตัดยางฮักอ๋อป้าไม่แม่ยายกูหลับเอา กูนึกอีโกก็แล้วนี่กูว่ากองเคยหักเลยมารับไอ้ชาติ อันนี้นางรับเบ็ดปักเต้าว่างอีได้ไป พ่อรับเบ็ดเสร็จเจ้แม่ยายใส่เกือก เดินกอกกอกว่าพอแล้วแม่ยายไปได้ที่นี่นุกตะกี้กู เด้พ่อแม่ยายพ่อในเด็งธรรมชาติก็ไม่เข้าข้างซอยกว่าหลันอยู่วุ่มวุ่มวุ่ม กว่าหลันไม่เกินห้านาทีเที่ยงแม่ยายลบ
ไปคว่ำตกอย่านอนอย่าตาเต้นนอนว่าวะ
กูยกขึ้นกลางดึกเลย หอบสมบัติตุกกินที่มีออกจากบ้านสมบัตินั่นคืออะไรมั่งโอ้ยา ไกวแจ็ค สมบัติเออ เสื้อผ้าเสื้อแฟนกูป้าหมดเลยมึงใส่เปล่าเลยมาใส่กูไปนี่ใส่ยังอยู่จุดเดียวตอนนี้
อ๋อ
ออกจากบ้านไปทำงานก่อสร้างที่มาวันเลือเบียร์มาเจ้พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดบาท ตวนเออพอมาถึงมึงว่าจัดแม่ยายไปชุนแม่ยายไปน้อยเที่ยงเมียว่าแม่ยายไปนอนนานชอบก็ต้องคืนคุมดีใจเปรบ ที่จริงไหมนี่เมียอันป้าแม่ยายขึ้นไปนอนบนเชิง เชิงน้อยเชิงลังกาบ้านเรามันเป็นน้ำ ถึงเสร็จแล้วมันมีเชิงเลยถึงมันดับไม้ให้แม่มันนอน
อ๋อ
กูไม่แจ้นี่ด้วยความอ้วงเมียกลับมาถึงอาบน้ำจามหนึ่งกินข้าวกันหนึ่งตามมาเลย ไอ้ร้อยอาบน้ำจามกินข้าวกันแคบมัวมันแล้วป้าจามไปตักน้ำอาบ ตักข้าวใส่กันมึงเอาตะบูมาน้อยโยกู ป้าลูกแตงไปตู้ตัวโย แคบกันแล้วเออ ทีนี้โดยตำปลื้อแล้วด้วยความที่แคบ กูพอตามานกับเมียกำลังนุกนุกพอดีแม่ยาย ก็ดีแกยอบเลยอยู่บนเชือกเด้อ ทีนี้แกนพอตาตายแล้วพี่เดียว ทีนี้จ้าแกนึกนุกขึ้นกันแล้วแกกันนี้ พอเห็นกูตามาน แกแกทำขึ้นกันแล้วแกแกทำกับร้อย พอดีลุงรัฐเลยตัดกล้วยน้ำวาแกไปแขวนไว้เครือนึง รัดน้อยรัดแต่รับนั่ง
อ๋อ
แกตัดอยู่กันนั่งเออแกตัดแกกล้วยน้ำวาแกไปแขวนไว้เครือ แม่ยายมึงทำงานกับกล้วยเออในขณะที่กูกำลังนุกกับเมียแม่ยายก็กำลังนุกกับกล้วย ไม่เราแกนุกลืมตัวว่าพลื้อไม้ด้านแยกแล้วลงดังพลึง กูตกใจกว่าน้องเออโจรโจรโจร เมียว่าโจรเพื่อปีนั้นเวอแม่นั้น ว่าแม่ได้เห็นนอนใกล้จองอยู่ล่ะ แล้วแม่ได้นอนใกล้จองอ่ะก็กล้วยอันนี้กินไงอ่ะ เปรตกลั้นกว่าป้า เออแต่กูนี่ปฏิญาณตนเลยจากนี้ไอ้ไรแต่ข้าวกับกล้วยกูไม่เตะตองกูไม่กินเลย เก่งโลกกล้วยกล้วยตอดกล้วยอะไรกูไม่กิน ใช่ไม่กินกล้วยกูถือว่าปอตากูเอ้า แกมีพระคุณต่อกู ถือว่ากล้วยอันปอตามึงอ่ะกูไม่กินเลยคำว่ากล้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กลำบากไปได้เร็วแม่ยายมึงตายแล้ว ตายแล้วเออปลัดนั้นเนี่ยตายพ้น ฮันเออมึงว่าตอนที่พิมพ์บัตรที่พิมพ์บัตรอ่านจบว่าบัตรที่คนนี้ตาย เชิญรวมานเจ้าพนากิจรบ คุณแม่ตึง อายุหกสิบเจ็ดตายโดยลูกกล้วยปักหน่อย รูปเปรตอะไร อันเออ ว่านุกเป้าตั้งกล้วยตั้งแกน ลำบากเออเพราะฉะนั้นเรียบร้อยแม่ตายได้แล้วตายได้แล้วเออ อย่าไปคิดอะไรมากเนี่ยคนเราชีวิตมันอยู่ปณิเป็น นะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเลย จริงมึงอย่าไปคิดอะไรมากทำวันนี้ดีที่สุด นะ